เวลาเราเล่นอะไรที่มือถือ iPhone นะครับ จอ Android เครื่องนี้ก็จะแสดงผลตามนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมตั้ม AUTO LIFT TECH นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสุดยอดนวัตกรรมในรถยนต์อีกแล้วนะครับผม รอบนี้เป็นตัว Toyota Fortuner นะครับ ตัวก่อนโฉมปัจจุบันนะครับ เป็นสไตล์ Tesla นะครับ เข้ารูปสวยงามอย่างนี้เลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าแอร์ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้แอร์เข้าไปอยู่ในจอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการทำงานกันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่แอร์ก่อนดีกว่านะครับ แอร์เนี่ยเราสามารถปรับที่จอได้เลยนะฮะ นี่ฮะ เราสามารถปรับอุณหภูมินะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตว่า sync กันด้วยนะครับ อุณหภูมิซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ความแรงของตัวพัดลมนะฮะ พัดลมนะฮะ เพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะฮะ ฟังก์ชันนะครับ ไล่ฟังก์ชันก็อยู่ครบนะครับ ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลัง auto ลมหมุนเวียนนะครับ โชว์อุณหภูมินะครับ ล้ำมากๆเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอื่นๆกันต่อนะครับ ไปดู เอ็ม วี ดีกว่า ผมมี thumb drive นะฮะ ผมเสียบเข้าไป เดี๋ยวนี้ ซี ดี ไม่พกแล้ว ผมเสียบ ยู เอส บี เข้าไปแล้วผมลองเล่นเล่นไฟล์ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ผมเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track ผ่าน ลิงก์ control พวงมาลัยเดิมได้เลยนะครับ แล้วมาดูความลื่นไหลนะครับ
อย่าเข้าใจฉันผิด ไอ้ที่ฉันชอบเกเรและทำตัวเสเพลเพื่อนมันนั้นพาไปผิด
ลื่นมากนะครับ ลากอย่างนี้ก็ได้นะครับ
พ่นไฟเล่านิทานโชว์ข้อความที่เธอแคปให้ทุกคนเป็นพยานใจเย็นๆที่รักให้ baby just don't cry ใจเย็นที่รักฉันรัก
โอเค เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอื่นกันต่อ ต่อมานะครับ ก็จะมีบลูทูธสามารถต่อเชื่อมต่อมือถือในรถได้นะฮะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของแน่นอนเป็นระบบ Android ใช่ไหมครับ เราก็จะมี Play Store อย่างนี้นะครับ เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นผมโหลดตัว Google Map นะครับ อ่า Google Map นะครับ ดูสิครับ เต็มเต็มหน้าจอขนาดนี้นะครับ ดีกว่าดูมือถือเยอะเลยนะครับ จอใหญ่ๆนะครับ นี่นะฮะ เราก็สามารถนำทางผ่าน Google Map ได้เลยนะครับ ดูที่จอรถเลย ไม่ต้องมองจอมือถือนะครับ ต่อมา ในส่วนของ Entertain ก็ต้องเป็น YouTube อยู่แล้วนะฮะ ลองดู YouTube บ้างนะครับ ดูพี่เบนนะหน่อยนะครับ
มึง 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 พูดถึงเรื่องงานวันเกิดเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะ ก็คือเรื่องเค้กใช่ไหมแต่ว่าเค้กเนี่ยชอบจะมีปัญหาแบบว่าอีดอกไม่กินเค้กกลัวอ้วนกลัวเค้กนู่นเค้กนี่แต่จะบอกว่าปัจจุบันนี้เค้กมันไปไกลมากแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมา
นี่เป็นส่วนของ YouTube นะครับ แล้วก็ไปดูกันต่อ ตัวนี้มีฟังก์ชัน Mirror Link ด้วยนะครับ สมมุติว่าเรามี iPhone นะครับ นอกจากตัวเครื่องเป็น Android เรามี iPhone เราอยากเชื่อมต่อกันนะครับ เราไปที่ Easy Connect นะครับ ตอนนี้ผมได้แชร์ Hotspot จากมือถือเครื่อง iPhone เครื่องนี้นะครับ ไปที่จอแล้ว ทีนี้เนี่ยผมจะเอาลิงก์กับจอเนี่ย นี่เห็นไหมครับ ผมสาธิตให้ดูในต่อกันแล้ว ได้เลยนะครับ เวลาเราเล่นอะไรที่มือถือ iPhone นะครับ จอ Android เครื่องนี้ก็จะแสดงผลตามนะครับ ฟังก์ชันนี้คือ Mirror Link นะครับ โอเค โอเค ต่อมาครับในส่วนของตัวกล้องถอยหลัง คันนี้นะครับ เดิมๆก็จะมีกล้องถอยหลังอยู่ละ ทีนี้เมื่อเราเปลี่ยนจอไปแล้ว เราลองมาดูภาพกล้องถอยหลังกันนะครับ เมื่อออกที่จอ Tesla เป็นยังไงนะครับ ผมจะลองเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ปุ๊บ ภาพก็จะตัดมาที่กล้องถอยหลังอย่างนี้นะครับ ยังเป็นกล้องเดิมของรถอยู่นะครับ ให้มุมจอใหญ่ขึ้นมุมก็สบายตาขึ้นนะครับ โอเค ก็ ถือว่าครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับจอ Android ตรงรุ่น Toyota Fortuner นะครับ โฉมก่อนปัจจุบันนะครับ หากลูกค้าสนใจงานติดตั้งนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ AUTO LIFT TECH นะครับ ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube หรือว่า Line แอด หรือว่าช่องทางโทร Direct เข้ามาก็ได้นะครับ นอกจาก Fortuner แล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้หลังคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
Give me forever. I know you want it. I need your love now. I will be stronger. Don't leave me here now. Just give me forever.